Allied troops neutralizing objective Delta 1. Strategic beacon deployed. Artillery barrage incoming.
สวัสดีครับ ผมบีเดฟอนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม DELTA FORCE อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ build สำหรับปืน QCQ นะครับ build นี้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ผมเลยมาแนะนำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของแต่งก่อนครับ อันนี้ผมแต่งมาแล้วนะครับ ชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกเป็นลำกล้องนะ ลำกล้องก็จะเป็น Tactical Long Barrel นะครับ จะเพิ่มระยะยิงนะครับ แล้วก็ความเร็วปากกระบอกปืนนะครับ แล้วก็การควบคุมนะครับสองอย่างนี้จะ เพิ่ม4ลำดับเลยนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นปากกระบอกปืนนะครับ ปากกระบอกปืนผมใช้ตัวนี้การควบคุมแนวนอนความเสถียร แนวนอนในการยิงนะครับ ก็ชิ้นต่อไปครับ grip หน้า ผมใช้ตัวนี้นะครับ การควบคุมแนวนอนความเสถียร แนวนอนในการยิงนะครับ แล้วก็ผมจะแนะนำอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับเอฟเฟกก็จะคล้ายๆกันนะครับ การควบคุมแนวนอนเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปเป็น grip หลังเนาะ grip หลังผมใช้ตัวนี้นะครับ New Type Vanguard Light Grip นะครับ ผมจะเน้นการบังคับนะครับ4ลำดับเลยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็ สามารถใส่ได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ตามไม่ชอบไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้อาจจะนิ่งหน่อย แต่ว่า อาจจะเวลาขึ้น scope อาจจะช้าหน่อยนะครับ ตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้ก็กลางๆนะครับ ขึ้น scope ก็ได้ช้านิดนึงนะครับ แต่ผมจะเป็นตัวนี้นะครับ การบังคับนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปเป็นพันท้ายนะครับ พันท้ายผมใช้ตัวนี้ใช้ที่เข้าสต็อกนะครับ จะเพิ่มการควบคุมนะครับ แล้วก็ความเสถียรนะครับ ต่อไปครับชิ้นต่อไปเป็นลูกเลื่อนนะครับ ลูกเลื่อนผมจะใช้เป็น ที่มี fire rate ต่ำที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ 727 นะครับ fire rate เนาะ แล้วก็เพิ่มระยะยิงมาอีกนะครับ สี่ลำดับเลยนะครับ แต่ถ้าใช้เป็นตัวเร็วที่สุด ก็จะได้ fire rate ที่สูงขึ้นเนาะแต่อาจจะเสียเรื่องการควบคุมนะครับ แล้วก็ระยะอีก 5 เมตรนะครับ เสียไปเนาะแต่ถ้าไม่ใส่ลูกเลื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ จะอยู่ระดับกลางๆนะครับไม่ได้นิ่งมากแล้วก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ อยู่กลางๆเนาะ โอเค ต่อไปเป็น handguard นะครับ handguard ผมจะเน้นการบังคับเป็นหลักเลยนะครับ จะใส่ได้ 3 ชิ้นนะครับ 1 2 3 นะครับ ต่อไปจะเป็น เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ก็สีแดงนะครับ แต่ไม่ชอบไปเลยนะครับ ไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ scope นะครับ ผมจะใช้เป็น red dot นะครับ ตัวเดิมเลยเนาะตัวนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไป จะเป็นการปรับจูนนะครับ การปรับจูน ลำกล้องนะครับลำกล้องอันแรกขวาหมดครับอันที่สองซ้ายสุดครับ ผมจะเพิ่มความเสถียรในการยิงแล้วก็ความเร็วในการเล็งยิงนะครับ ต่อไปคลิปหน้านะครับคลิปหน้าขวาสุดทั้งสองนะครับผมจะเพิ่มการควบคุมเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ความเสถียร ระหว่างการเคลื่อนที่นะครับ เช่นต่อไปเป็นคลิปหลังนะครับคลิปหลังก็ขวาสุด ทั้งสองอันเลยนะครับ ผมจะเพิ่มความเสถียรระหว่างการเคลื่อนที่ แล้วก็การควบคุมเพิ่มเติมนะครับ ส่วนพันท้ายอันแรกขวาสุดครับอันที่สอง ซ้ายสุดครับผมจะเพิ่มการควบคุมเพิ่มเติมแล้วก็ความเร็วในการเล็งยิงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น loadout นะครับ loadout นี้จะเป็นของเซิร์ฟ Garena นะครับ ส่วนเซิร์ฟ Steam ผมจะแปะไว้ใต้คลิปด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปลองปืนในห้องซ้อมกันก่อนครับว่า จะโอเคไหมนะครับจะนิ่งจริงหรือเปล่านะครับ มา ลองดูครับว่านิ่งไหมนะครับ ยก scope ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ build นี้นะ นิ่งมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับของแต่งปืนนะครับลองปรับใช้กันได้นะครับไม่ชอบตรงไหนก็ปรับเปลี่ยนได้ครับก่อนที่จะไปรับชมภายในเกมนะครับผมก็ขอกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go QCQ นะครับ build นี้จะนิ่งจริงไหมนะครับลองดูนะครับ
At objective Alpha.
ไกลเกิน สวยเพื่อน อีย สวย
Stop complaining! Get up and fight back! This one packs a punch! Say hello! Dragonflies hit their mark! Brutal!
ไปบีสองเลยแล้วกัน
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 2.
อย่า
Enemy down!
สวยครับ เฮ้ย สวยเฮ้ย บีสองลงเพื่อน เอาบีสองมา
Releasing dragonflies!
สวย
Thanks.
สวย
Time for payback.
อยู่หน้าไหม
Use this one!
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
Enemy down!
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
เอาซีเนี่ยเพื่อน มุมมาดีมุมอร่อยมุมอร่อย
Dragonflies on the way! That can't feel good.
โอ้โห ก็ซีด่วนเลย ซีโล่งซีโล่ง
Make Havoc pay for every life they've destroyed.
เดี๋ยวครับ ไปซ้ายแล้วกัน
Allied troops neutralizing objective Delta 1.
Enemy neutralized! Friendly down! You lucky ducky! Be careful next time! Let's get a jolt in our veins!
Strategic beacon deployed.
ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย ไป let's go
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โหยิงไม่โดนเลยเพื่อน
We have taken objective Delta 1.
Let's take this up a notch!
Allied troops launching an assault on objective Delta 2.
ย่า
We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense.
อย่าเพื่อน ไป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 แปนต่อเพื่อน
Roger that. Artillery barrage incoming. Today is the day we put an end to Havoc's ideas of a new world.
สวย มาเกี้ยง let's go.
Artillery barrage ready.
They've nowhere else to run. Final push.
Let's go.
One objective left. You're almost there. Strategic beacon deployed.
Copy. Vehicle drop to designated location. Roger that. Artillery barrage incoming.
It's gonna take more than that! Dragonflies on the way! Oh, dragonflies are fighting! That's what I'm talking about!
Strategic beacon ready to deploy.
Я на гребне волны!
Artillery barrage ready. Guided missile ready.
Strategic beacon deployed.
Requesting missile strike! Coordinates set!
ชนะเพื่อน สวยครับ
This is their last stand. Take the sector. Strategic beacon deployed.
Yeah GG.
All enemy forces neutralized. Nice work.
เดี๋ยวครับเป็นยังไงบ้างสำหรับยูนี้นะครับ นิ่งที่สุดที่ผมเคยแต่งมาเลยนะครับสำหรับ QCQ เนาะ ลองปรับใช้กันได้นะครับ โอเค ก่อนจะจากลานะครับ ผมก็ขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ